ครับพบกันอีกครับวันนี้ครับ Taiubon รถซิ่งครับ วันนี้เราจะมาดูรถดั้มซิ่งครับ6ล้อครับเจ้าฮีโน่ครับ นี่ คันนี้ครับสีสันสวยงามเลยครับ นี่ครับกำลังโอ้โหท่อครับโอ้โห นี่ครับ Taiubon รถซิ่งพาดูเจ้านี้ครับ นี่ จะแห้งครับนี่ ฮีโน่เท่าไหรครับจะแห้งครับ
175
175นะครับฮีโน่ครับ ต่อมาจากอูไหนไอ้
ฮะ
ต่อมาจากอูไหน
พ่อบ้าน
ต่อจากอูไหนชุมพลบุรีปะ นี่ครับอูนี้ครับ อูพอรวมช่างนะครับ นี่ครับคนขับกำลังจะที่ครับ FC ตัวนี้ครับ FC 8J ครับท่านผู้ชม ชุดแต่งจัดเต็มครับ นี่ โอ้โหอันนี้ก็เลดทั้งคันเลยครับ นี่ก็เลดครับนี่ อันนี้หางปลาก็ใส่เลดนี่ก็ใส่เลดครับ รถดั้มซิ่งนะครับ ตัวนี้ครับ มอเตอร์กอพลรัต นี่ดูหน้างานครับเจอกับฟอร์ด โอ้ฟอร์ด660ครับดันดินครับ นี่ นี่ครับ เรามาดูครับมาดูคนขับครับใจ สุดยอดครับ ตัวนี้เพาเดียวครับ รุ่นอมตะครับหาง3ครับฟอร์ด 6,600ครับตัวนี้ 6,600นะครับฟอร์ดตัวนี้ ดันดินหน้างานครับบุกเบิกป่าก็ตัวนี้เลยครับ นี่ให้ดูครับ ดูครับ นี่ เดี๋ยวสัมภาษณ์คนขับนิดนึงครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์คนขับอ้าว เสียต้นก็มาครับสวัสดีครับสวัสดี Taiubon รถซิ่งครับสวัสดีครับหน่อย โอ้นึกว่าใครครับท่านไหนท่านนั้นบ่ ทำเองเว้ยนี่ โอ้โห นี่ครับเสียต้นก็มาครับขับเองเลย นี่ครับดูครับการดินครับ คนขับสุดยอดครับ ก่อนที่จะมีเจ้าคูโบต้าก็ตัวนี้ครับลุยป่าแถบอีสานครับ นี่ครับ ปราบทางขึ้นก่อนครับก่อนจะเอาเจ้า6ล้อเมกาขึ้น ดำดินนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับดูทักษะการดันดินครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai อุบลรถซิ่งนะครับ เราจะพาไปดูรถครับ วันหนึ่งขายได้กี่ไร่100 ไร่
100 ไร่
ขายดิน100 ไร่ครับ
ดินไม่มีโฉนด
ดินไม่มีโฉนดครับ
ขายดินถมบ้าน
นี่ครับ นี่ครับ
แล้วห้องนี้
ตัวนี้เมกาป่ะครับนี่
จ้า
เมกาพาผมเบิ้งนะครับมา พาผมเบิ้งเลย
ไอ้
ได้ไหมต้น มาครับในเสียต้นจะรีวิวให้ดูครับ นี่ อันนี้เมกาเท่าไหร่ครับ เมกาเท่าไหร่ครับ
เมกา500
เมกา500ตัวนี้เป็น
ซีรีส์
ซีรีส์500นะครับ ต่อจากอูไหนครับ
โอ้จูเนียร์
จูเนียร์ ต่อจากอูชุมพลบุรีไหม
ชุมพลบุรีจูเนียร์
ชุมพลบุรีนะครับ ราคาที่ไหนครับเป็นหัวนอก
อยู่ที่885,000
885,000นะครับต่อเป็นหัวนอกไหมครับ
มานอก
หัวนอกนะครับโอ้วันนี้เสียต้นมาเองเลยครับมาคุมงานดี สวยสวยครับคันนี้ วันหนึ่งได้กี่เที่ยวครับ
แล้วแต่20 30
<laughs> อีก5 เที่ยวคือไปจอดหาผู้สาว
ใช่ ถูกแล้ว
30 เที่ยวเที่ยวเท่าไหร่ครับขายบ้านเรา
200 กว่าบาท
เท่าไหร่นะ
250
250นะครับ หน้านี้คือหน้า ขายดินนะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆครับ อันนี้ชุดแต่งมากับมันเลยเนาะ
ชุดแต่ง
ชุดเซ็ตทั้งเซ็ตนะครับโอ้สวยสวยครับคันนี้ สวยสวยครับเดี๋ยวดูด้านข้าง นี่อันนี้เลดด้วยครับ พระเลดด้วยครับ โอ้ใส่เต็มครับ250คุ้มมากเลย ใส่เต็มคัน นี่ครับ กี่คันครับ ทั้งหมดกี่คันครับแก๊งนี้ครับ แก๊งนี้มีกี่คัน
มาได้ครบด้วยนี่
ฮะ
มาได้ครบอยู่
มีกี่คันครับ
ว่า
78 คัน
78 ขั้นเนี่ย
8 คันครับโอ้โห8 คัน 8วิกเตอร์500ถอยมาเลยครับยางแรงครับ
บอกแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหโอ้โห ไปได้ครับอีกครั้งหนึ่งครับ ฮีโน่ตัวนี้ครับ175นะครับ หัวนอก ติดไหมครับติดไหม โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ดับลงก่อน โอ้โหมันมาอย่างสวยเลย ดูครับท่านผู้ชมครับ บะหลังอย่างสวยเลยครับ การ์ตูนแบบสวยเลย นี่ ติดไหมครับฟรีครับ นี่ครับ ฟรีครับ
ได้ ครับ ได้ก่อน
เดี๋ยวไปได้ครับไปได้ครับคนขับเก่งครับ เก่งครับคนขับเก่งครับ นี่ครับติดแล้วครับ ดับอีกครั้งหนึ่งครับให้ล้อลอยตัวขึ้น โอ้โห อันนี้สวยสวยมากครับสีสวยครับ สีสวยครับ ดินยังไม่หมดครับอ๋อเดี๋ยวจะเอาแท็กเตอร์เข้ามาช่วย ครับดูวิธีการเอารถออกครับ จะใช้แท็กเตอร์นะครับจะใช้ฟอร์ดนะใช้คันนี้ครับเป็นตัวดันออกครับ มาแล้วครับพระเอกของเรา มาแล้วครับวันนี้ Thai Ubolrotcing พามาดูครับ นี่มาแล้วครับ นะครับ เอาด้านข้างนะครับ ดูครับ นี่ไปแล้วครับ เดินไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้โหนิดเดียวครับได้แล้ว โอ้รถไถติดแทนครับ รถไถนะครับตอนนี้ฟอร์นะครับ 6,600 นะครับตอนนี้รุ่นยอดฮิตเลยครับ 6,600แค่ป่ะ 6,600แค่เนาะ แค่ยืนป่ะตัวนี้แท้เนาะ 6,600แท้นะครับถามคนขับเรียบร้อยนะครับมันจะมีวิธีการดูนะครับมันจะมี วิธีการดูที่นี่ฮะดูเลข serial นะครับดูที่ ตัวเลขตัวถังนะครับมีวิธีการดูนะครับ แล้วฟอร์ดแล้ววิธีการดูมันจะมีอีกเนี่ยครับ จะให้ดูกระปุกไฮดรอลิกนะครับอยู่ข้างนู้น ปุกไฮดรอลิกอยู่ข้างนู้นนะครับวิธีการดู มันจะมีวิธีการดูรถฟอร์ดอยู่ครับ วิธีการดูมันจะมี นี่ครับ กระปุกอ๋อกระปุกอยู่ปุกในใช่ไหมครับ กระปุกในเนาะตอนนี้ 6,600เป็นกระปุกใน น่าจะหาปัญหานะกระปุกในนะแม่น วันหนึ่งขายได้กี่รถครับ ขายได้กี่รถครับวันนึง
ดินไม่มีโฉนดวันละ100 รถ
โอ้รวยเนาะขายดินมาแล้วร้อย
เอาดินดังงูมาขายให้
ดินดีนะครับนายหน้าคนนี้หาดินดีให้ตลอดเลยนะครับ ผมถามหน่อยทำไมได้ชุดทหารมาใส่เนี่ยฮะ
ลูกเป็นทหารครับ
โอ้เป็นทหารเหรอ
ไปภาคใต้มา10 ปี
นี่ครับ รอคันนี้เข้าไปเทนะครับ กำลังขึ้นเหมือนกันนะครับ ดูนะครับว่าจะขึ้นได้ไหมครับ เมื่อกี้ติดไปแล้วคันหนึ่งครับดูคันนี้ว่าจะขึ้นได้ไหมจะแรงไหม175ครับกับเจ้าฮีโน่นะครับตัวนี้ มาแล้วครับคนขับซิ่งครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้ครับ สุดยอดนะครับ รถไม่แรงครับคนขับแรงกว่าครับ นี่ครับนี่ คนขับแรงกว่าครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ นี่ ทำแล้วนะครับคนขับแรงกว่าครับคันนี้ นี่ มีลายการ์ตูนหมีภูครับโอ้โหท่านผู้ชมสวยเหมือนกันครับตัวนี้ นี่ ทุกคันต้องมีลายการ์ตูนครับ ขา รถไฟเอาไม่ได้ครับดูทักษะแต่ละคน รถไถมาแล้วครับ นะครับเตรียมตัวมาช่วยแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับถอดมาแล้วครับเศร้าไป โอ้โหได้ครับได้ครับได้ครับ นี่ครับดูครับดูทักษะ นี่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  โอ้ค่อยเสียครับ ผมว่าไปได้นะคนขับเก่ง อ๋อได้ครับได้ครับอ๋อได้ครับได้ครับได้ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหคนขับเก่งครับคนนี้ ติดไหมครับติดไหม ติดไหมครับติดครับติดครับติดครับ นี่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  ไปได้นะครับ แสดงว่าเราแห้งก็รถ <laughs> มาแล้วครับตัวนี้ครับฮีโน่ FC ครับ120นะครับตัวนี้เพิ่ง ปกติเป็นรถล่องนะครับมาต่อดัมใหม่ครับโอ้โหของเสียต้นครับ สีกระบะยังไม่ทำเลย
สิล้มหนีได้บ้าง
ผมว่าได้ถึงตรงนี้ครับ
จะไปอีกก็ไปผุด
<laughs> เสียต้นขับเองครับดูครับ
แรงมันเจ็บขึ้นมาเนี่ย
ดูครับ มาแล้วครับมาแล้วครับฮีโน่120 FC ครับตัวนี้ ต่อดัมมาใหม่ๆครับแต่ก่อนเป็นรถล่องนะครับคันนี้ ตัดท้ายออกมาเป็นรถดัมซิ่งนะครับ สียังไม่ทำ
เบิ้ลต้นเบิ้ลเอ้า
มาแล้วครับคนจะแรงกว่ารถรถแรงกว่าคนครับมาแล้วครับ แรงครับแรงแรงแรง
โย่อีกขันโย่
รอบมันเร็วครับคันนี้แต่ก่อนเป็นรถล่องครับรอบเร็วครับเราไปปรับคนท้ายหน่อยครับ
พ่อต้นพ่อ
กำแพงนะครับกำแพงนะครับ กำแพงนะครับเสียต้นระวังกำแพง
นี่ละบัตรวัดต้องถูก
สีแรงครับตัวนี้โอ้โอ้โอ้มาแล้วของเสียต้นครับ มาแล้วครับ รถตัวนี้เป็นฮีโน่ FC 120นะครับ รอบยังน่าจะได้ดัมเลยครับดัมเลยครับเพราะว่ารอบรถมันแรงครับรถมันจัด ว่าคนใช้ดีนะครับ อันนี้ไม่มีกันชนนะครับ ยังทำสีไม่เสร็จครับ มือใหม่หัดขับครับ รอบมันสูงกันปะ รอบมันจัดยืนปะ รถคันนี้เพิ่งทำมานะครับ รถคันนี้เพิ่งทำมานะครับ ทีมงานบอกว่า รอบยังจัดอยู่นะครับโอ้โหฟรีแล้วครับ
พ่อ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่อง Thai อุบลรถซิ่งลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเรามีคลิปใหม่ๆให้ดูครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย